สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ นั่นแน่คู่รักป้ายแดง เก็บรักไว้ไม่ไหว โชว์หวานกันจังๆกลางห้าง หวานชัดเจนควงกันเดินห้าง ตั้งแต่เปิดตัวชัดเจนก็หวานขึ้นทุกวันจริงๆค่ะ สำหรับคู่ของโบว์ เมลดาและอาเล็กธีรเดชที่ออกมายอมรับว่ากำลังเริ่มต้นศึกษาคบหาดูใจกันจริงๆ ล่าสุดดีกรีความหวานก็พุ่งทะลุปรอท โดยล่าสุดมีคนเห็นพี่อเล็กและน้องโบควงคู่ไปเดินห้างด้วยกัน โดยแฟนๆก็แอบแชร์ภาพมาแชร์กันว่อนโซเชียล เรียกว่านาทีนี้คงไม่มีคู่รักคนดังคู่ไหนจะเป็นโลกสีชมพูเกินหน้าเกินตาโบอเล็กอีกแล้วล่ะค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่หนุ่มอเล็กเพิ่งออกมายอมรับผ่านบทสัมภาษณ์ว่า เห็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้โฟกัสที่ผลงานก่อน เพราะเราเพิ่งเริ่ม แต่คนดูนำเราไปแล้ว ก็อยากให้ใจเย็นๆ เพราะเราสองคนไม่ได้รีบร้อน ซึ่งปกติแล้วตนไม่ใช่คนกล้าจีบใคร แต่เคสนี้เราได้ร่วมงานกันมาก่อน ก็น่ารักดี สองเดือนที่ผ่านมาก็มีความสุข ตอนรายการออกมาคนก็เชียร์เยอะ เราก็ดีใจ แต่เราเพิ่งเริ่ม เวลาจะทำอะไรเราจะพูดอะไรก็พยายามคิดให้รอบคอบ แต่ณวันนี้ค่อนข้างมั่นใจก็ยินดีที่จะพูด และน้องน่ารักมาก ถ้าถามว่าน่ารักยังไง อเล็กก็เผยว่าน้องน่ารักอยู่แล้ว ตลก ขี้เล่น แมนแมน ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแฮปปี้ เราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุข เรื่องพวกนี้ต้องใช้เวลาในการศึกษากัน ณ ตอนนี้เราแฮปปี้มีความสุขค่ะ ด้านสาวโบเองก็ยอมรับว่าคุยกับอเล็กธีรเดชจริง ค่อยๆเรียนรู้กันไป ยังไม่ใช้คำว่าแฟน ชมน่ารักดูแลดี เข้ากันง่ายเป็นคนตลกทั้งคู่ที่เปิดใจลองคุยเพราะมองว่าคนเราไม่จมอยู่กับความเศร้านาน ช่วงสองเดือนที่คุยกันมีความสุขดี มีโมเมนต์มุงมิงบ้าง เรียกกันว่าพี่เล็กกับน้องโบแอบกดดันเพราะคนคาดหวังคู่เราเยอะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ